สวัสดีครับ 3S Engine Parts วันนี้พบกับ 3S-FE ขับหลังเกียร์ออโต้นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องมาจาก เดี๋ยวขอดูก่อน มาจาก SR40 นะครับ ตรงนี้ ก็คือไลเอท เป็นเครื่องกึ่งรถตู้ ตัวนี้เป็นฟรีปั๊ม พัดลมฟรีปั๊มนะครับ แล้วก็เป็นคิกดาวสาย คิกดาวสายก็คือสายข้างบนเนี่ยจะเป็นสายคิกดาวข้างล่างเป็นสายคันเร่ง นะครับ สภาพเครื่องคร่าวๆ โอ้ ดูดิ น็อตเหลืองทองเหลืองอลาม ตัวนี้มันโกหกกันไม่ได้เนาะ ถึงจะล้างยังไงมันก็โกหกกันไม่ได้ สภาพเครื่อง ใสมาก ดูใบพัดลมฟรีปั๊ม ขาวหวองเลย ให้ดูคร่าวๆรอบๆนะครับ คอมแอร์ ไม่มีรอยหิมะเลยนะส่วนใหญ่ ให้ดูสภาพเครื่องนะครับ เดี๋ยวเปิดดูกันเลย นี่ โอ้ย ใสแจ๋ว ส่วนใหญ่ 3SFE เนี่ยที่มา ก็จะ เครื่องก็จะดำเป็นเมือกซะส่วนใหญ่ ท่อน้ำขาว โคตรสวย โคตรถึงโคตรสวย นี่ นะครับ เกียร์ออโต้ ยอย มีหลังมีครบนะครับ แท่นคงแท่นเครื่องมีครบนะครับ ท่อหลังสวยนะฮะ ก็หมดการ ดูรอบๆแล้ว เครื่องตัวนี้สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสตาร์ทเครื่องให้ในท้าย คลิปอีกต่อไปนะฮะ เครื่องตัวนี้สนนราคาที่ 57,000 บาทนะครับ ณ ราคาปัจจุบันใครบอกว่าแพง ปล่อยผ่านไปเลยนะครับ เพราะว่า เครื่องญี่ปุ่นตอนนี้ราคาก็ เอาเรื่องหนักหน่วง แพงมากๆอยู่แล้ว อุปกรณ์กะเครื่องก็มีปั๊มติ๊กนะครับ มีกรองอากาศสายไฟกล่อง เครื่องให้ครบเลย มีบริการรับวางบริการส่งต่างจังหวัดทั่วประเทศไทย สนใจติดต่อ 086-624-5942 นะครับ 3S Engine Parts วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ